พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระดนตรี
มาดูหลักการและวิธีการขับร้องเพลงสากลกันนะครับ ความหมายเพลงสากล เพลงสากลคือเพลงที่มีวิธีการประพันธ์เพลงแบบดนตรีตะวันตก ส่วนมากมีเนื้อร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ซึ่งบางครั้งจะเรียกรวมๆว่าเพลงนานาชาตินะครับ หลักการร้องเพลงสากล หนึ่ง ศึกษาเนื้อร้องและทำความเข้าใจกับเนื้อหาของบทเพลง สอง ศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจประเภทของเพลง อารมณ์ และความรู้สึกของเพลง สาม ปรับจิตใจและอารมณ์ให้มีส่วนร่วมคล้อยตามไปกับอารมณ์ของบทเพลง สี่ แสดงสีหน้าท่าทางให้เข้ากับอารมณ์ของเพลง ห้า ร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะ ทำนอง คำร้อง และร้องให้เต็มเสียง ออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องชัดเจน หก แบ่งวรรคตอนการหายใจให้ถูกต้อง เจ็ด ยืนด้วยท่าทางที่ถูกต้อง ตัวตรง หน้าตรง และปล่อยตามสบายเพื่อให้ปอด ลำคอ ระบบหายใจ ปาก ทำงานได้สะดวกขึ้น